คลิป โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Kwanjai
roblox
ก็วันนี้นะครับผมเราจะมาทำ challenge เล่นจนกว่าจะได้ที่1 season 2 EP
หก
วอร์มเปล่าวอร์มเปล่า
มี warm นะอันนี้
เฮ้ยไม่มีหรอกหมา
ไม่ warm เพราะว่า อันนี้กี่ตาก็ได้เพราะเล่นจนกว่าจะได้นะที่1ใช่ปะ
ใช่ หมาไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้อะไร เฮ้ยนี่ไงใจได้อะไรเนี่ย
ป้า
โดนโดนโดน
โอ้ป๋ามัวแต่จะไปเก็บไอ้เค้กอะ
วอร์มมาดีเนี่ยฮะ
ไม่วอหมาใจพูดดิ
มานี้มันตาเดียวก็จะเล่นจนกว่าจะได้ที่1จะได้เท่าไหร่ก็ได้
โอ้หมา ใจมาชุบป๋าดิ
ชูไม่ได้ปะ
ป๋าเห็นเค้กก็จะไปกินเค้กไงประเด็นอะ
อ้าว
อ้าวใจอ่อนจัด
แหมป้าตัวเองตายคนแรกเลย เอาใหม่นะถือว่าตานี้ warm นะ warm
ไม่วอร์มเล่นจนกว่าจะได้ที่หนึ่ง
warm warm ไม่ต้องเราต้อง warm ก่อนไม่ใช่หรอป๊าป๊า
ต่อไปเร็วก็ถือว่าวอร์มนะมาลองเค้กดิ กินลำไยเม็ดเดียวรู้เลยอะเจ็บคอ
ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่ง
หืม หวานมากทั้งของใจของตาเลย
ป้ากดดิ
พี่สั่งหวานน้อยอะ
Let's go
โอ้โหหมาลองกินเลยพี่กินของใจใจพี่ก็หวาน
ได้แต่หวังหวังหวังว่า สักวันหนึ่งฉันได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่าง
คืออะไรนะ
ชานมน้ำผึ้ง
นี้ มารอตาต่อไปนะท่านผู้ชม
เอาจริง เอาจริง
ป้า ขอถามหน่อยว่าป๊าเป่าหวีดยังไงเป่าเสียงหวีด เป่าให้ฟังหน่อย
ผิวปาก
ผิวปาก ทำยังไง เฮ้ย ไม่ได้ ป้าทำยังไง พอเหอะพอแล้ว ป้าทำยังไงอะ ทำยังไงฮะ
เอาตัวรอดสู้อยังมีสไตล์
ต่ออย่างมีสไตล์แบบโลพีกนะ
ไปเลย
私
นี่ EP 6เหรอครั้งแรก EP 4ก็ได้แล้วป่ะ
ใช่ คือตอนนั้นมีคนแบกไง
ใคร
พี่อลิสปะ
มีออกัสด้วยนะออกัสทำเราต้องแบกออกัสอีกนะมันก็ถือว่าสูสีแหละ โอ้โหใจ
หืม
เน้นมันไม่เน้นที่หนึ่งบอกอย่างเงี้ยดูทรงแล้ว
น้องก็เนี้ยไม่ใช่ตาเดียวก็เฟียวได้
แต่เดียวก็เพียวได้เมื่อวานอย่างเละนะ
ไม่แต่สูงสุดก็ที่9
ก็
ก็ดี
ควรจะ1 ใน 5สักหน่อย
สวยมาเข้าบ้าน
ปาจะตายแล้วใจยิงกลับมาหน่อยให้หน่อยสิปาไม่มีปืน เนี่ย ใจครับทันเอาให้ลงก่อนแล้วมาชุบ เนี่ยให้มันยิงปาตายอีก โอ้โห ชุบได้เลยเหรอ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ต้อง หัวที่ปั๊มยาก่อน
หนีไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะมีคนมาชุบกันเยอะนะตรงเนี้ย โอ้ยิงอะไรกันใส่กันบานเลย
ใครขออ่ะ อือหือ ไม่พอ
ไปหาไอ้อันนึงก็ได้แล้วไม่ก็ยิงอีกสองคน
โอ้ยิงสองคนยาก อ๋อเนี่ยเหรอป้าเค้กอะ
เออเมื่อกี้ปลาตายเพราะปลาไปดูเค้กก็มีอะไร มีอะไรอะ
เฮ้ย เสียงคน
มีอะไรเค้กมีอะไร
โหเกือบกินแล้วเนี่ย เค้กมันเหมือนจะให้ของถ้าเรากดคำว่ากินอะ มีคนอยู่แถวนี้อ่ะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอ่ะ
มาแล้วใจ นี่ไงสองตัวด้วยใจ
โอ้ย
สุดยอดใจเอาชนะ ใจมันยิงใจไม่โดนเลยนะ อุ้ยใจนิดเดียว โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหมันจะตายอยู่แล้ว
เฮ้ย โหมันสองตัวไม่ไหวเมื่อกี้แล้วมันซองอ่ะ
เออไม่เกี่ยวแล้ว
สองใกล้ๆเสียเปรียบมาก เฮ้ยแต่นี่บวก26เลยนะ ปรากฏเตรียมพร้อม
วอร์มกี่รอบแล้วจ๊ะ
ต้องวอร์มสามตาก่อนมะใจเย็น วอร์มสามตาก่อน ถ้าวอร์มสามตาก็คือเสร็จแล้ว มั้ง เฮ้ย ป้าขอเอาจริงหน่อยได้ไหม
โหมันไม่ได้ปืนจะเอาจริงยังไงแล้ว
อ๋อ ก็ไปหาปืนให้ได้สิ
ใจใจเล่นโคโน่เหรอเนี่ย
ฮึ
เมื่อกี้เห็นใจใจกดโคโน่อะ
อ๋อไม่ได้ skill เสริม
ได้ตลอดหรือได้ตาเดียว
มันต้องหาเอาอะปะ
แล้วสรุปไอ้เค้กมีอะไรเค้กอะ
เคก็คือถ้าสมมติถ้าเรากินอะมันจะให้ของขวัญเรา
แล้วเมื่อกี้ใจกินยัง
กินแล้ว
ก็คือได้โคโน่มา
ใช่ ก็คือมันเหมือนจะให้ของเราอะป๊าแล้วเป็นของดีด้วยนะ แต่มันนาน รอกินนาน
ไม่เห็นก็จิล่ามานานแล้วใจดูดิ
โหกอจิล่าไหน มีน่ารักกอจิล่าน่ารัก
ฟ้าเหยียบหัวก็อดซิลล่า
ฟ้าทำร้ายก็อดซิลล่า ไม่ดี สู้อย่างมีสไตล์ โดดโดดโดดชุมลมลุ่มเลื่น
อ่ะไปโดดเลย
ชุมชนล่มลื่น ชุมชนลุ่มลื่น ป้าเป็นอะไร
หืม
ป้าเป็นไร
เป็นไร
ร้องเพลงทำไม
ตีหรือสองตีวะเนี่ย
ดูให้หน่อยสิใจหันไม่ได้
สองตี
โอ้ไปลงคนละบ้านก็ได้นะ
ก็จะให้ปลาดูให้
ก็ดูให้หมายถึงว่าให้ดูตัว เมื่อกี้มันใช้โทก้อนใช่ไหม แต่ลูกซองมันก็แรงกว่า แต่โทก้อนมันหลายนัด ปังถ้าเจอโทก้อนอ่ะไม่ต้องละได้ซองสองนัดละ ใครทักอะไรมา
แต่มีตัว
ไหน
อยู่แถวนู้นเห็นปะ
ไปสิไป
มันปั๊มยาไอ้ตรงนั่น เพื่อนมันตายเหรอมันชุบ
ได้ละมาป๊าป๊า ปืนใจพร้อมละทั้งลูกซองทั้ง
นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ไม่เห็นอ๋อ เห็นแล้ว ไปดิ เฮ้ยป้ายิงใจ โอ้โหเจ็บ อ๋อป้ามันอยู่ด้านบนอย่าไปยิงกับมันมันอยู่ด้านบน
คนไหนเหรอ
ด้านบนแบบด้านบนอ่ะป้าเห็นปะเห็นหัวใจปะโอ้โหโคตรเจ็บอ่ะ
มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว
เฮ้ยไอ้ก๊อตจิปะ ไปตัวก๊อตจิ
อยู่ตรงไหนก็อยู่ไหน
นั่นไหนตัวที่ป้ายิงไงตัวก๊อตจิอ่ะ
เหรอ
ไปเต้นเสือมันดิเต้นเสือมันดิจี้ นี่นั่นไง ใช่ไหมก๊อตจิอ่ะ นี่
อ้าว ไม่โดนอ่ะ
ฟ้าต่ำๆหน่อยสิ
ได้ดี
สงสารนะก๊อตจี้ แต่ป้าอย่าลืมนะยังมีตัวด้านบนอยู่
แล้วเราจะทำไมกับมันน่ะยิงไง
ก็ต้องรอให้มันโดดอ๋อโอเคมันยังอยู่ด้านบนเหมือนเดิม
ไหนหรอ
แสดงว่าก๊อตจิอ่ะมันก็เป็นเพื่อนของมันนั่นแหละ
แล้วทำไมมันน่ะขึ้นไปยังไงอ่ะ ขึ้นได้ดีไง
แป๊บนึงนะ
ไม่ได้
อยากยิงมันไหม
ไม่ได้
ป้าไปหาเหรียญอุ้ยป้าไปหาเหรียญเพิ่มมา ตอนนี้ใจมี600ขอ700ขอ700ขอเหรียญขอ700ใจจะพาป้าดิ่งขึ้นไปข้างบน ขออีก100ไปหาเหรียญอีก100
หมดแล้ว
ไปหาเหรียญอีก100
ก็ให้เจตั้ง700เจก็มีตั้ง1,300 ไม่ใช่เหรอ
ก็ไปหาอีก 100มันต้องใช้1,400เพื่อซื้อประตูวาร์ปไปฆ่ามัน อุ้ย คุ้มนะถ้ายิงมันได้อะ
เราจะยิงเราตายปะเนี่ยเราวิ่งอยู่เนี่ย
ไม่ มันยังอยู่ด้านบนอยู่ใช่ไหมป๊าป๊า
ฟ้าเล็งให้ แล้วมันคิดจะไม่ลงไปไหนเลยเหรอ
มันก็แคมป์อยู่บนนั้นนั่นแหละ ใจเปิดโดรนเพื่อความชัวร์ว่ามันยังอยู่ที่เดิมไม่งั้นเดี๋ยวเสียตังค์ฟรี ป้าเห็นมันปะบนโดรนอะเห็นปะ
ไม่เห็นแล้วนะในโดรน
เฮ้ยมันมีคนขับรถปะ เฮ้ยป้าต้องใจมีตัวขับรถ
มันหนีแล้วแน่เลยใจในโดรนไม่มี
อ้าวได้โอ้โห
ซื้อไปแล้วเหรอ
ยังเฮ้ยป้าตรงใจตรงใจตรงใจถึงตัวป้ามา
ยังไง
ทางใจเลยทางใจเลยตัวหนึ่งตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งนะ ป้าไปด้านหน้าป้า ตาย ไอตัวนี้แหละมั้งเนี่ยใช่ไหม ตายเลยอ่ะ
เนี่ยใช่ไป เอาเหรียญคืนมาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ไป เอามาป้าเอาคืนมา800ป้าจะได้ยินเสียงคนอยู่นะยังไม่หมด
ไหนอะ
ยังได้ยินเสียงคน
ไหนเหรียญอะ
ก็ส่งไปให้แล้วก็ได้แล้วนี่
ยังไม่ได้มี200เฮ้ยมีตัวลงมา
ป้ามันเจ็บมาก ป้าสองตัวป้าสองตัวมาเร็วป้าสองตัว อุ้ยป้าใจเจ็บป้าใจล้มป้าป้าอีกตัวหนึ่งป้าอีกตัวหนึ่งมันเจ็บมากมันเจ็บมากหลังตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละป้าทางนั้นแหละมันยิงซ้ำที่ฉันแล้วเยี่ยม
ตัวไหนอยู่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 ไหนไกลเหรอ ใจอยู่ไหน
ตายตายป้าไปชุบใจได้
โอเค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 
อ๋อมันขโมยเหรียญป้าไปป้าระวังยังมีอีกนะแต่ป้าไปชุบใจก่อน
ไปก่อนไปก่อนอยู่ไหน
มันอยู่ไกลๆมันอยู่ไกลๆ
ที่ชุบอยู่ไหน ไปที่ชุบว่าอยู่ไหนอยู่ในบ้านเนาะ
อยู่บ้านหลังนั้นแหละบ้านฟ้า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 โอ้โหวิ่งไปไหนล่ะ
ให้ปลารอแถวนี้ก็
อยู่ตรงนั้นไปก่อนเดี๋ยวใจลงไปเก็บของป๊าป๊าไปเก็บของตรงนั้นก่อนก็ได้
อยู่ในบ้านเนี่ยปลอดภัย
โอ้โหป้ายิงไป3ตัว
ตึงไง
damage 400
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ กี่ตัว
ตัวเดียว ป๋ามองมัน เห็นตัวเดียวนะ
อ๋อจะเห็นละ
ใจเข้ามายิงหน่อยโอเคโอเคโอเคมีตัวอื่นเปล่า
ล้มป้าล้มล้มล้ม มีตัวป้ามีตัวเพื่อนมันด้านล่าง
ป๋าออกไม่ได้อะอยู่ไหนจะอยู่ไหนพี่กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
ด้านล่างด้านล่างจะตายจะตายแล้วมันจะตายแล้ว อุ้ยป้ามันเจ็บเจ็บมันอยู่หลังกำแพงป้า
โอ
โอ้โห
้ ย ยิงมันแล้วมันไม่ตายอะใจ
เนี่ยเลือดเหลือนิดเดียวเอ้
โอ ย
ง
ฟ้ายิงมาแล้วนะเมื่อกี้เห็นป่ะ
โอ้โหมันกระโดดยิงหัว
โอ้ยบวก40
ถือว่าตอนนี้เริ่มแบบเริ่มแก่งแล้วเพราะว่าเริ่มวอร์มมือได้แล้วมาตอนนี้แหละเอาจริงใช่ไหมป้าเพราะครบ3ตาละ
ใช่ใช่ใช่
แผล
สี่เปล่า ฟ้าก็แบกใจเหมือนเดิมแหละดูทรง
แต่ damage น้อยกว่าทำไม
ไม่เกี่ยวเกี่ยวค่าเรียกว่าเฉียบคม
เกี่ยว ว้าวเฉียบคมมากเลยป๊าป๊าขี้เฉียบคมมาก
ก็
จีกีกาเซโดมาเลยเฮมึน ฉันรู้อะไรว่ามันมีอะไรที่คู่ควร เพราะว่าตัวเธอก็มีแต่เขานี้นะ
ไอ้แดงๆมันคืออะไร ที่มันเวลาเปิดไฟอ่ะ
ไฟ เอาไว้ทำลายไอ้วอ
อืม
อยากให้เธอได้ลองคิด ไอ้เธอเปิดใจ
อ๋อแสดงว่าใจเป็นคนโยนเหรอ
ฮะ
เมื่อกี้ใจเป็นคนโยนเหรอ
ไม่ คนอื่น ลงกันเลยปะดูคนให้หน่อยนะ มีคนไหม
น่าจะมีแป๊บนึงโอ้โหหนึ่งสองสามสี่
เอาตี้นะไม่ใช่ตัวเดียว
สามตี้สามตี้
สามได้อยู่
ฟ้าลงบนอยู่สามตี้
โอ้โหไม่มีปืน ป้าข้างล่างเหลือปืนให้หน่อยนะ โอ้โหป้าไม่เหลือปืนให้ฉันก็บอกเลย
มี เฮ้ยมาแล้ว ตายแล้วอุ้ยอูซี่โคตรแรงอะ
ขอปืนนะ
เอาไปเลยไปเลย
เดี๋ยวอย่างไรก็ได้อีกที
อุ้ยแต่กระสุนหมดใจ
ให้อะไรเดี๋ยวจะแบกให้
อูซี่แรงว่ะ
อูซี่มันแรงนะมันยิงไม่ได้
ใจไปดูใกล้ๆสิใจอะ ใจอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนใจเลยอยู่ข้างบนใจเลยชั้นสองเองมันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว
เอ้า บนไหน ป้ายิงใจมันยิงใจ
จะชุบได้เลยเหรอเนี่ย
อือหือ
ลงไปที่เดิมว่าหรือยังไงดี
ที่เดิมที่เดิมตายตายตาย ไว้จะมาบุกคนอื่นแต่ตายไว้
แต่มันมีสองตัวเองนะมันน่าจะมีที่อื่น
ก็ระวังไว้ก่อนนะป๊า เมื่อกี้มันโดนปืนยิงใจ หมดแล้วมั้งเนี่ย ป๊าน่าจะหมดแล้วนะ
ของไม่ค่อยมีเลยนะใจ
โว้
ไหนของมันเกิดได้เยอะป่ะไหน
ได้เยอะอยู่แต่ใจเก็บไปละ เฮ้ย
อุ้ย
ตรงไหนอะ อย่าบอกนะด้านบนอีกแล้วอะ
ด้านบนด้านบน
โอ้ เฮ้ยป้าไม่ได้อยู่ด้านบนอยู่ตรงเอวอ
โอเคโอเคมาเข้าแล้ว มาเข้าให้นะ
เข้าพร้อมกัน
ใจมันจะล้มแล้วมันเจ็บเยอะเลย นั่นแหละ
ก็ดึงไปทางป้ามันอุ้ยหลบดิ
ข้ามมาก่อนมันอยู่ข้างบนใจมันอยู่ฝั่งนู้นฝั่ง
มีอีกแล้วเหรอ
จานอ่ะ
เพื่อนมันปะ
น่าจะเพื่อนมานะขึ้นดาวมาแต่ใจมาชุบปลาได้ตอนเนี้ย เดี๋ยวหลบในนี่มันไอ้วอ
แต่จะไปซื้อปืนสลิงไปฆ่ามัน
ไม่มีไอ้นี่เลยว่าใจ
ยาเหรอไปเอายาไอ้นี่ดิยาเร็วอะป้า ใจจะขึ้นสลิงไปยิงมันแค้น อุ้ยตังค์ไม่พอป้าขอเหรียญ100
แป๊บนึงนะเอาอะไร
เหรียญ100
มันใช่เหรอมันจะอยู่ข้างบนเหรอ
ก็ป้าบอกอยู่ด้านบนอะ
ไม่รู้ไม่แน่ใจเลยนะก็ซื้อไปเลยก็ได้มันได้ใช้อยู่นี่
ไม่มี โอ้ไม่มีอ่ะ แล้วมันหายไปไหนล่ะ
มันหนีแน่เลยเพื่อนมันตายอ่ะ ไปหาของก็ดีกว่าใจของเรากากมากเลย
ตกใจ ป้าเจอซองควงบอกด้วยนะ
จ้ะ
เสียงคนวิ่งแถวป้าปะ
ใจเปล่า
น่ะน่ะน่ะ อ๋อเสียงใจ เฮ้ย นู่นบ้านู่น มันลงแล้ว ล้ม
ก็ยิงได้นี่กระโดดอ่ะเมื่อกี้พายกระโดดยิงเลย
ไม่คือมันเหมือนจะเป็นบางจังหวะป้าบางจังหวะก็ยิงได้เลยบางจังหวะก็ยิงไม่ได้ มันจะแล้วแต่จังหวะ
ขออะไรอีกอ่ะ
ไม่ได้ขอป้าขอ
ใจเป็นคนกดนะ
ป้าเป็นคนกดป้าเบอร์2อย่ามาเถียง
ป้ากดตอนไหนวะขอของหน่อย
ขับรถมาแล้วก็วิ่งมาอย่างตรงๆไม่กลัว ไม่มีซองเลยสักอัน
เนี่ยใจขอปะไม่ได้ขอเลยนะ
ก็นี่ก็ผิดแต่เมื่อกี้ป้าขอ
เราไม่เคยขอเลย
เกียร์ป้าขอยา
เอ๊ะเมื่อกี้กระเป๋าสามมันอยู่แถวๆนี้ไปไหนแล้ววะ
เอ๊ะ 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 อุ้ยป้ามันสามารถคูลดาวน์ใหม่ได้เรื่อยๆ ป้ามีคนล่าใจ
ใครอ่ะ
ไม่รู้ เนี่ยป้ามันสามารถกินได้เรื่อยๆเลย แต่ต้องรอคูลดาวน์ แล้วมันเพิ่มเลือดด้วยนะ แต่เรารอพวกนั้นมันมาล่าเราดีกว่าป้าเราได้เปรียบมันเพราะเราอยู่ด้านบน รอมันมาหา ว้าว
อยู่ไกลมากเลยที่จะมาล่า
ป้าจะว่าเราอยู่ตรงเนี้ยปลอดภัยตามมา ป้ามีปืนสลิงไหม
ไม่มี
ลงตามมา
เสียพลังดิ
ป้าอยู่ด้านบนไหมล่ะ มันอยู่ค่ายทหาร เราจะไปล่ามันหรือให้มันล่าเรา
เฮ้ยเราใจเย็น
ก็มันไม่ยอมมาสักทีอ่ะ นี่ไงมาแล้ว
ๆมาแล้วเหรอ
ถ้ามันเริ่มมาแล้ว ป้าดูตาล่าเดี๋ยวมันเริ่มมาแล้ว
เออ มันก็รู้ว่าเราอยู่ข้างบนเราก็ยิงมันเลย
แต่ป้าระวังนะพวกที่ล่ามันจะเก่ง ไม่งั้นถ้าเขาไม่เก่งเขาไม่ล่า
เราล่าทีไรเราก็ตายทุกทีอ่ะ
ชนะ
บางทีเราก็ชนะบางทีเราก็ตาย
แต่ส่วนใหญ่ชนะมากกว่า อยู่ไหนเนี่ยด้านล่าง
นั่นนี่ไม่เห็นมันนี่
อยู่ค่ายทหาร
นั่นน่ะฟ้าส่องมันอยู่น่ะ ใจส่องว่าใจมีปืนไกลปะ
ไม่มี
ฟ้าส่องไม่เห็นมันเลยนะ มันต้องอยู่แถวชุบอะมันก็ไม่มาหรอกใจป้าว่า
ใช่เหรอ
จะมียาเท่าไหร่
เฮ้ยมาแต่ชา
ซื้อบื้อเอ้ย เสียเลือดปะน่ะ
เสีย
จะมียาเปล่า
มีตก
มีเยอะเปล่า
มีอยู่
เยอะเท่าไหร่
11กล่อง
ขอ2 3 4 5ก็ได้
ป้าช่วยด้วยขึ้นไม่ได้
ไม่เห็นมันขอมาเลยอะ
นี่ไงขึ้นละ มันนะขอปั๊มยากัน
ไม่เห็นมันเคลื่อนเลยใจ
แสดงว่ามันอยู่กับที่มันรอให้เราล่ามัน
เราเข้าวงไหม
เฮ้ยป๊ามันเริ่มขยับมาปะ
หืม
มันเริ่มขยับ
ไม่เหยียบ
งั้นเดี๋ยวเราไปหลักมันไอ้นี่เดี๋ยว ไป ถ้าสมมติถ้ามันตามเรามาเราก็ค่อยดักมันเพราะมันต้องไล่มันต้องเข้าวงอยู่แล้ว
อืมอืม
นี่ไงป๊ากระเป๋าสาม อ้ามยาม อ๋อ
ใจมีตัววิ่งมีตัวใกล้ใจอ่ะ
แกป๊าอยู่ด้านบนปะ
ไหนมันอยู่ด้านบนอ่ะ มันขึ้นอยู่ใกล้ใจเลยอ่ะ
มันอยู่ตรง airdrop ก่อนป๊ามันอยู่ airdrop ป๊าดูนะป๊าดูด้านบนนะ เฮ้ยป๊าทางนี้ ด้านบนด้านบนมันสู้กันอยู่
อุ้ย
ป๊านั่งนะ
อืมอืมอืม
ป๊าไม่ได้แล้วขอโทษ
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่อาฆาตอะไรขนาดนั้น ยิงซะเหมือนแบบไม่ได้ยิงใครมา100 ปีอ่ะ
หนีป่ะใจสองตัวนะ
โอ้ป๊าถ้าหนีตายอะ
หนีไปทางอื่นดิ
หลบก่อนตรงนี้ต้องหลบ โอ้โหไอพวกล่าก็อยู่ด้านหลัง เยี่ยม
คืออะไร
พวกล่ามันได้ออกไปแล้วเพราะว่า มันครบ3 นาที โอ้โหโล่ง
หนูจะสลิงนี่วิ่งเร็วอ่ะ
สลิงอะไรล่ะป๊าสลิงกลับไปที่เดิม
ไม่ไอ้ยิงอ่ะ
โอ้ยเปลือง
โอ้มีตั้งเยอะ
โอเค เปลืองป๊า
เฮ้ยวงสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยใกล้แล้วน่ะ
ไปซุปตรงนู้นดีกว่า
ทำไมชุบใกล้อะใกล้ๆซ้ายมือไม่ชุบอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก มันอาจจะมีคนก็ได้
ไม่ถึงตรงที่กำลังจะไปเหรอ
ใช่นู่นไงเจอแล้วน่ะฝั่งนู้นน่ะ
ไหนอะ
โอ้เมื่อกี้บ้าไม่เห็นไงมันกำลังโดดลงมาเลย
ไม่เป็นไร ของดูเยอะอยู่นะตรงเนี้ยน่าจะได้ลุ้นอยู่
12 คนน่ะ4 ตี้เหรอ
เอาแล้วเฮ้ยใช้มีตัว ระวัง โอ้ยของเยอะด้วย
ป้าลงแถวนี้ก่อนก็ได้เฮ้ย โอ้โห2 ตัว
ไหวป่ะใจ
ครับ
ทำไมหมุดใจอยู่ตรงนั้นน่ะ
ป้าหนีไป
หนีเหรอ
2 ตัวหา เฮ้ย ป้าหนีเลย แค่อะไรเนี่ย ตั้งแต่ไอ้ล่าแล้วเนี่ย ทักเตโม
มีแต่ปืนไม่มีกระสุนเลยใจเอ้ย
เฮ้ยจะเล่นแทนไหม
เก่งใจอีก
โอ้แต่ตัวเองตาย
ฮะ ก็ตายเพื่อช่วยเหลือใจใจนะ
ช่วยยังไง
เสียสละตายแทนใจ
ยังไง อ่ะยังไง
ชุบทันเปล่าคิดว่า
ทัน เฮ้ยไม่ได้ละป้านั่นแหละไอ้ตี้นี้แหละที่มันลาดใจปะ โอ้โหอุ้ยโอ้โหหลัง
โอ้ยสัตว์ตึงดึงหัวแล้วเห็นเปล่า ตึงดึงหัวแล้วแต่ไม่ไหวสองตัวไง
เฮ้ยที่เจ็ด
ตึงดึงหัวโอเค
ไม่โอเค
ไม่ได้เดี๋ยวรอบหน้าใหม่ EP 7ค่อยว่ากันโอเค
โอเคนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กด
กด Subscribe เป็นกำลังใจให้Kwanjai Roblox ด้วยนะครับยี่ใจอยู่ดีขึ้นร่วงอยู่แล้ว
นะครับแดนต่อ
เห็นนะเถอะ
บ๊ายบาย